On peut la photo. On peut Elle est toute cette photo là. Ouais. Toi tu l'as Ouais. Ah ouais, c'est le repas d'hier ça. Ouais. Là, il n'y a pas de chant. 嗯。

นุก <uther. S 1> <ic S 2> คุกกินแรกเราแพ้กันน้อนเ่นแบบนี้ช่วนมอสซาบได้หบอสได้แล้วนะไปประตูไปสงงแนม่หน่อยบอกอ้ให้ไม่ปลาพ้ไป่งจำปาป่ได้ได้ได้ไพอม่หน่อยว่าผู้มากถ้าอยากให้มาครับอี่อร์โสปสรตูไป่งเดี๋ยวสิว่าโบไปล่าเพื่อนป่ติเพราะว่าเพื่นสิพาไปเด้อ ไปไฟแล้วเราประหยัดไฟเอ่อริงด้วยไมเป็นไรไม่เป็นไรวันี้นนปลินนพนมากคือ huh. ก mm ัง hmm. ซ mm ูบอยเลยอืมอะท้องฟ้าไม่เปนไรสิสิสมากใส่กวบอืม นู้ปั๊บนตัปัตนเตนบ่ปอันท่าเตันเป็นน้ำหอมบอกว่าเป็นลูกดีนเดียวลิฟท์มาช่ยมึเส้นสัมรจะอยู่กี่วัน อยากจัมปะดงจัมมงไม่ไรจังเราเพิ่นเพิ่งกันเพิ่วันใช่สองชั่วโมงแต่ว่าสิไปบอหนาะออไฟยูรอนไปเท่าไรสามทุงสองทุมอ่แว่าถ้าถ้าหอดผุนนู่นึงก่อนก็ดีเเป็นแตเพื่อกลนจัมม่ากันไปดึกแล้วเิ่นแตเพื่อกลับมาหยิสองชั่วโมงใบม่วงใบสองเขากลับไปแหละ ก็ต้องกินอะไรอือมันนันกินอะไรกินข้าวเหนียวบางกินน้อยๆอือกินเรื่อยๆมาอยู่น้ำมันยายก็ได้มาอยู่ก็ยายก็ได้ยายจะทำนาเลี้ยงมีนาเยอะอือเอ้ยแซ่บเสือ อร่อยรีเสียใส่แตบมาแบแยเสแยเสยแสียเสอยเสยเสยแปลว่าอร่อยดีแซ่บเสอยแซ่บเสอยอันนี้กินหมดแล้วบ่เนี่ยทชูบ่เกี่ยวกับมีอยู่ เอาผาเช็ดมือดีกว่าเดี๋ยวหาผ่ามาให้นอ้ะแล้วก็ดีเซลละ Je mais... ouais, ouais, Elle est très contente que tu manges. ça. Elle est impressionnée que tu manges. Fais-moi l'œuf. Le... Tu manges pas son sécher, toi ouais, non, chips, hein? oui. tu chips, ah ouais. Chips, ça c'est quoi Tu tu une chips sur maïs ouais. bah, bah alors Bah alors Non Non mais Alors C'est maman ให้ให้น้ำเย็นไว้ค่ะน้ำเย็นน้ำเย็นน้ำเย็นกินน้ำน้ำเย็นเดี๋ยวถ่ายรูปกินข้าวสามสี่คนวะอ้าวสวัสดีจ้าเซบบ่แซบบอบ่บอกแกดิเซบบอเซบ แซบจ้าลูกแซบจ้าแซบจ้าแซบจ้าแซบ,บ,บครับนี่คัะค่ะมาอยู่ไทยบดนดอกเบาไทยได้แท้เบาได้เบาได้เบาอีสานเลย